ปากดีข่าวสั้น ปากดีข่าวสั้น ความชิบหายมาเยือนที่เล้าไก่ เนื่องจากสโมสรสเปอร์ตรวจพบล่าสุดว่ามีคนติดเชื้อโควิด โดยไม่ทราบว่าเป็นนักฟุตบอลหรือเป็นทีมงานกันแน่ แต่ตอนนี้ยังไม่มีการระบุว่าจะมีการเตะต่อหรือไม่ของสเปอร์กับแมนยูที่กำลังจะเจอกัน แต่อาจจะเจอก็ได้เพราะว่ายังไม่มีการระบุเลื่อน ก็หวังว่าได้เตะกันนะจ๊ะ อย่าเลื่อนงานเข้าชิบหายที่เล้าไก่ เกือบไปแล้วไหมล่ะ ไม่รู้ยังไงรอดูกันอีกทีหนึ่งเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ครบ 24 ชั่วโมง รอประกาศอีกทีนะจ๊ะว่าจะเตะหรือจะเลื่อนหรือจะยังไง วู้งานเข้าที่เล้าไก่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ